ย้อนกลับไปก่อนที่โลกจะคืบคลานสู่หายนะ ที่แห่งนั้นเป็นเคยมีอาณาจักรแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่ากิเลียด มันไม่ใช่แค่ปราสาทหินธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่มันคือศูนย์กลางแห่งพันธมิตร ดินแดนแห่งอัศวินและวีรบุรุษ ที่ซึ่งระเบียบวินัยและหน้าที่คือสิ่งที่สูงสุด และที่นั่นเอง คือบ้านเกิดของเด็กชายที่มีชื่อว่าโรแลนด์ เดสเชน โรแลนด์ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ธรรมดานะครับ แต่เขาคือทายาทรุ่นที่ 30 แห่งอาร์เธอร์เอล ผู้เป็นกษัตริย์อาร์เธอร์ในโลกของเขา อาร์เธอร์เอลคือผู้ที่รวบรวมให้โลกเป็นหนึ่งเดียวหลังจากเหตุการณ์มหาภัยพิบัติ และเป็นผู้ปฏิญาณตนว่าจะอุทิศสายเลือดของเขาเพื่อพิทักษ์เดอะไวท์และหอคอยทมิฬ สายเลือดนี้เองจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่โชคชะตาของหอคอยทมิฬ และเหล่ามือปืนพระกาฬก็คืออัศวินของพวกเขา พวกเขาเปรียบเสมือนกับผู้รักษาสันติภาพ และเป็นภาคีอันสูงส่งที่สืบทอดเจตนารมณ์อันแรงกล้านั้นมา อาวุธคู่กายของโรแลนด์นั้นคือปืน